สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับ วันนี้ก็หาอยู่หากินเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ หลังจากที่แดดร่มลมตกนะครับ ก็คือแดดกำลัง จะตกดินนะผมนี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ ผมก็จะ ลงมาหาผักนะผมเพื่อที่จะ เอากลับไปทำอาหารอยู่ที่บ้านนะผม เอาไปกินกับ ลาบปลานะผม ลาบปลาที่ หามาจาก อ่างเก็บน้ำนะครับไป เป็นเมนูแซ่บๆนะผมเป็นเมนูลาบปลาแต่ว่าที่ขายไม่ได้ก็คือผักนะเราต้องลงไป เก็บผักก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงผักหนามแล้วนะสวนผักหนามก็อยู่ตรงนี้แหละครับผมตอนแรกผมจะมาทำ ที่พักชั่วคราวตรงนี้นะครับเนี่ย อุตส่าห์เตรียม เตรียมคงเตรียมของเสร็จนะครับผมแต่แม่ผมบอกว่านะครับอย่าทำตรงนี้เด็ดขาดเพราะว่า อ่า มัน สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือ มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า อืมมีฤทธิ์นะครับผมก็ เอาเป็นว่าผมก็ไม่ได้มาทำอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อตอนแรกผมก็มาถางป่านะครับผมเนี่ยถางป่าจบตรงนี้ก็จะมาแค่ เก็บผักหนามนะผมโอ้ยวันนี้ผักหนามเยอะมากนะผมไม่ใช่เยอะนะ ดอกยอดสวยมากครับตาด เนี่ย ผักหนามสวยๆนะครับ ปลอดสารพิษด้วยนะ นี่ผักหนามสวยๆปลอดสารพิษนะครับ โอ้เจ็บ ไม่ได้มาเก็บนานนะผมโอ้หลายหลายวันมาก ที่ไม่ได้ลงมาเก็บนะครับ ผักหนามก็ยังสวยๆนะนี่ วันนี้ก็จะเก็บทั้งผักหนามแล้วก็ผักกูดนะครับ ได้ผักอะไรก็จะเก็บเอาไปหมดเลยนะเนี่ย สำหรับ ท่านใดอยากแนะนำเมนูเกี่ยวกับผักหนามให้พรานหมีก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป ทำประกอบเมนูที่กระท่อมสาวเมินนะครับ ไปตอนนี้ก็คือเร่งมือเก็บนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนู่นนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงนะผมห้าโมงกว่าๆนะพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยเลย นะเมื่อเช้านี้ก็ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ เย็นมากๆเลยแต่พอตกกลางวันนะครับอุณหภูมิปาไปที่สามสิบเก้านะครับวันนี้ สูงสุดอยู่ที่สามสิบเก้าองศา ถ้าเป็นช่วงเช้าก็อยู่ที่ยี่สิบนะครับผมยี่สิบกว่าๆประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ ทำให้อากาศนี้ก็คือเอ่อเปลี่ยนแปลงบ่อยนะเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้น ไม่สบายก็เป็นไปได้นะครับ เราต้องช่วงนี้ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ไป กินผักเยอะๆนะครับผมนี่ <laughs> ผมก็ลงมาหากินผักเก็บผักนะครับก็ งดเดินป่าไปสักพักหนึ่งนะครับถ้าจะเดินก็จะเดินประมาณช่วง เย็นๆนะผมเย็นๆก็ประมาณนี้แหละแดดร่มลมตกค่อยลงไป เข้าป่าครับผมค่อยเข้าป่าค่อยลงมาหาผักทำนู่นทำนี่นะผมถ้าเป็นช่วงกลางวันนี่ก็คือโอ้ไม่ได้แทบจะเป็นลมเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาหาอยู่หากินนะครับเอาไป ทำกับข้าวนะครับกินกับ แจ่วปลา นึ่งปลา ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าทุกท่านจะเอาไปทำเมนูอะไรก็ทำได้เอาไปผัดน้ำมันหอยเนี่ยผมว่าจะลองสักครั้งหนึ่งอยู่นะครับ ก็น่าจะ ลวกให้สุกก่อนนะครับลวกให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาไปผัดใส่น้ำมันหอย นี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆยอดใหญ่ๆนะครับ ถ้ามันขึ้นสูงผมก็จะเด็ดเอาสูงๆนะครับเนี่ยขนาดเด็ดแป๊บๆเดียวนะครับ เด็ดแป๊บๆเดียวก็คือได้หนึ่งกรัมแล้วนะครับผม กรัมนี้ถ้าอยู่ในตลาดในเมืองก็ประมาณสักสิบบาทนะครับนี่ กรัมประมาณนี้นะแต่ถ้าแถวบ้านผมโอ้คงไม่ได้ขายแล้วครับถ้าเขาไม่สั่งนะ ส่วนมากเขาก็จะลงมาเก็บเหมือนผมนี่แหละครับ ในแต่ละ แต่ละที่แต่ละที่ก็จะมีชาวบ้านที่ ปลูกผักหนามเหมือนกันนะเขาก็จะปลูกย้ายตามลำห้วยลำหนองแล้วก็ตาม ขอบสระนะผมขอบสระหรือว่า เป็นขอบบ่อปลานะครับเขาก็จะปลูกผักหนามเหมือนกันนะนี่ แต่ในส่วนของคนที่ไม่ได้ปลูกเขาก็อาจจะลงไปซื้อตามตลงตลาดห้าบาทสิบบาทประมาณนี้นะครับห้าบาทสิบบาทก็โอ้โหได้หนึ่งคาบแบบ ใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่กว่านี้อีกนะครับสิบบาท มันก็จะมีผักหนามเป็นสองชนิดนะครับผักหนามอีกชนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นผักหนาม ผักหนามแคะนะครับผมมันก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะมันก็จะ ยอดสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นผักหนามช่วงหน้าแล้งนะมันก็จะประมาณนี้แหละแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผักหนามตรงนี้ก็คือจะ โอ้โหสูงประมาณ หน้าอกผมเลยนะ ช่วงหน้าฝนนะครับ เนี่ย โอ้โห มีเก็บหมดนะครับผัก นี่เดี๋ยวจะ น่าจะเก็บเอ่อ เอาประมาณสักกำใหญ่ๆนะครับ จะเอาไปทำเมนู เอ่อผัดด้วยนะครับ จะไปผัดน้ำมันหอยผักหนามนะครับ ไม่รู้จะออก มาเป็นรสชาติยังไงนะครับ โอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยผักกูดก็สวยๆผักหนามก็สวยๆนะครับ ผักหนามนี่ก็คือเอาไปโยนไว้ในตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เกิดนะครับ นี่ เอาไปโยนตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็คือเกิดหมดเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำคำนะครับมันก็จะเป็นสีแดงๆนะตรงนี้ก็จะเป็น ที่มีน้ำตลอดทั้งปีเลย ผักหนามก็ชอบในเป็นที่แหล่งน้ำนะครับยิ่งตรงไหนน้ำฉ่ำๆหน่อยก็ สวยงามๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงนาเนี่ยคือโอ้ถ้าน้ำ น้ำจากที่นาไหลลงมานี่ก็ยิ่งจะสวยนะครับ เพราะอาจจะได้กินปุ๋ยจากข้าวด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ที่เป็นเป็นเศษแบบนี้นะเอ่อที่เป็นรอยกัดนี่ก็คือจะเป็นเศษของบ้งนะครับผมบ้งหรือว่าเป็นแมลงที่มากินผักหนามนั่นเองนะครับเนี่ย โอ้โห เกือบจะเต็มถุงแล้วนะครับตอนนี้ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นผักหนามนะครับ บริเวณลำต้นของลำต้นผักหนามก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรากนะครับนี่ผักหนามก็จะเหมือนจะเป็นเครือนะครับผมเป็นเครือที่ เอ่อ ออกหยายไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ที่สำคัญก็คือผักหนามนี้ก็คือมีหนามสมชื่อนะครับนี่ หนามจะแหลมมากนะครับตรงบริเวณก้านหรือลำต้นนะครับนี่ หนามก็จะโอ้โห ยิ่งถ้าเป็นต้นอ่อนนี่ก็คือหนามมันจะ ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นต้นต้นแก่นี่ก็คือโอ้โหหนามนี่ เวลาเก็บนี่ต้องระวังระวังมากๆเลยนะครับสามารถทำให้มือของเรานี่เลือดออกได้เลยนะครับไป เดี๋ยวเก็บต่อครับผม โอ้โห ผักหนามก็ยอดสวยๆนะครับเนี่ย ผักหนามสวยมาก <laughs> ชุดวันนี้ก็คือ เอ่อ เข้ากับ สีผักหนามเลยนะครับเนี่ย ดูสิเข้ากับสีป่าผักหนามเลย ผักหนามสวยมาก ยอดสวยจริงๆนะครับเนี่ย เด็ดแบบตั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 บเลยนะครับ นี่ น้ำสวยๆ โอ้ นี่ครับ ยิ่งถ้าลงมา ตัดใบมันออกนี่มันก็ยิ่งจะแตกออกไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นี่ ก็ยังไม่มีเวลามาถางเลยกะว่าจะมาถางตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ลงมาถางเลยนะครับ นี่ มาครั้งนี้ผักหนามสวยจริงๆครับ ครั้งก่อนๆผักหนามยังไม่ได้สวยขนาดนี้นะนี่ น่าจะได้น้ำนะครับผม น่าจะได้น้ำจากภูเขาลงไหลลงมา บอนก็เริ่มที่จะมาขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากที่บอนจะขึ้นอยู่ตรงบริเวณนั้นเต็มหมดเลยเนี่ย มันก็เริ่มที่จะลามลงมาแล้วนะครับเราต้องมา ถางมากำจัดนะครับ มันจะได้ไม่มาปกคลุมต้นผักหนามของผมแล้วมันจะเอายากนะครับ ผักกูดก็ได้นิดเดียวเองนะครับ ผักกูดนี่ไม่ได้เยอะเลยได้แต่ผักหนามนะครับได้หนึ่งถุงละเนี่ยถ้ามาถึงจุดนี้นะครับผักหนามก็คือจะหายากอยู่นะ นี่ มันค่อนข้างที่จะ รกนะผมตรงนี้เนี่ยคือรกมาก รกมากแล้วก็หายากนะครับตรงนี้ เราต้องมาถางป่าตรงนี้ออกไป โอ้ยนี่ เด็ดเอาไปเรื่อยๆนะครับผม เด็ดเรื่อยๆเลย เอาไปกินกับลาบแซ่บๆนะครับหรือเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดเอาไปทำในรูปแบบลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ โอ้โหตอนนี้คือแดดลงแบบ ลงไวมากๆเลยนะเนี่ย คือผมต้องรีบแล้วนะครับต้องรีบเก็บ เดี๋ยวมันจะค่ำมืดนะครับเพราะไม่ได้เอาไฟ ติดลงมาด้วยไฟอยู่ในรถทั้งหมดเลยนะครับ เป็นไฟฉายที่ติดในรถเลย ก็ยังไม่ได้ถือลงมาคิดว่าน่าจะมาเก็บแป๊บๆนะผมไม่คิดว่าผักหนามจะออกเยอะขนาดนี้ ก็เลยไม่ได้ถือไฟลงมาเลย อีกอย่างก็มาค่ำด้วยแหละครับ เออโอ้เจ็บโอ้ยุงนะครับนี่ ไม่รู้ว่าได้ยินกันหรือเปล่านะครับเสียงยุงเยอะมาก โอ้โห ยุงน้อยนะครับยุงน้อย ไป ตรงนี้คือมันรกนะครับมันก็เลย มียุง ยุงคือแบบโอ้โห เนี่ยผักหนาม ผักหนามสดๆจาก ป่านะครับผมไม่ น่าจะเป็นป่าหรือเปล่า ก็มีแต่ป่าล้อมรอบทั้งหมดนะครับผมน่าจะป่านั่นแหละ โอ้ ไปเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บอีกฟาก อีกฟากหนึ่งนะครับก็จะอยู่ตรงตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ ก็เก็บได้อยู่นะครับแต่ว่าผมจะข้ามไปฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวกลัวมันค่ำนะครับฝั่งนั้นก็น่าจะเป็นแต่ ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องม่นป่าผักหนามเข้าไปเอ้ยป่า ไอ้นี่เข้าไปนะครับ ป่าหน่อไม้ นี่โอ้โห เก็บเอาให้หมดเลยนะครับเสียดายนะนี่มาเห็นแล้วต้องเก็บ โอ้โหยุงก็ เยอะเกินนะครับตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราม่นป่าตรงนี้เข้าไปนะครับโอ้โห ป่าก็ป่าเกินนะครับเป็นป่า ป่าแบบป่าหนามนะครับผมไม่ใช่หนามธรรมดานะหนาม หนามเกาะเจ็บเลยแล้วครับโอ้ยลมมาแล้วครับตัวนี้ ลมมาแบบวังเวงวังเวงนะเนี่ยครับผมยิ่งเป็น ช่วงค่ำๆนะบรรยากาศมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่ทั้งหมดนะครับ นี่ เป็นป่าหน่อไม้ไร่ทั้งหมดเลย มันก็ค่อนข้างที่จะม่นจะยากหน่อยๆ โอ้ยมาถึงฝั่งนี้แล้วนะครับโอ้ รอยไก่ป่านะครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นรอยไก่ป่าทั้งหมดเลยที่ ลงมาหากินนะครับเนี่ย ร่องรอยของไก่ป่าลงมาหาคุ้ยเขี่ย มาลงแมลงไส้เดือนนะครับ โอ้ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เก็บผักหนามไปแบบ เพลินๆนะครับเสียงแบบเด็ดตับปั๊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 บเลย นี่ไงผักกูดได้หนึ่ง ได้เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ นี่ ผักหนามก็ได้เพิ่มอีก ตรงไหนเอ่ย นี่ โอ้โห หาอยู่หากินครับผมวันนี้ เก็บผักหนามไปกินกับลาบปลา ที่เหลือก็น่าจะเอาไปลองผัดนะครับ สองยอดรวมกันเลยครับตอนนี้เนี่ยอยากพาสาวๆมาเด็ดผักหนามด้วยจังเลยจะมีใคร รับสมัคร มา เก็บผักหนามช่วยพรานหมีไหมครับนี่ เดี๋ยวจะพาสาวๆมาโอ้สาวๆก็คงไม่อยากมา เก็บผักหนามกับพรานหมีแล้วครับเพราะว่า <laughs> มันเจ็บนะผมผักหนามมันเจ็บนะมันมันบาดมงบาดมือสาวๆอาจจะมือ นิ่มๆของสาวๆนั้นโดนบาดเลือดออกนะครับโอ้ ครับ แค่อยากมีสาวๆมาเก็บผักหนามด้วยเฉยๆนะครับ อึ๊บหือ ผักกูดครับผักกูด ทั้งผักกูดผักหนามเก็บรวมกันเลยวันนี้ ผักกูดก็ไม่ค่อยจะเยอะนะครับที่เยอะก็คือบอน เริ่มแพร่มาแล้วนี่เมื่อก่อนผักหนาม ก็เยอะกว่าฮอตอัน บอนนะครับ แต่ตอนนี้บอนเริ่มที่จะเยอะกว่าผักหนามแล้ว ตอนนี้คือผมก็ได้ผักหนามมาเป็น หนึ่งถุงใหญ่นะครับนี่ ก็ได้หนึ่งถุงใหญ่แล้ว ผมก็จะเดินทาง กลับนะครับตอนนี้ ได้ผักแล้วก็จะกลับแล้วกลับไปทำกับข้าวนะครับผม กลับไปทำกับข้าวลาบปงลาบปลา ปลาก็ไม่ได้ซื้อนะครับเป็นปลาหาจากอ่างเก็บน้ำนะครับ หาจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ตามลำห้วยหนองคลองบึงนะครับ ก็เอามาก็ มาทำกับข้าวกินที่บ้านนะครับ ถ้าอยากกินผักนะ ก็ลงมาหาเก็บนะครับผมนี่ ก็ลงมาหาเก็บ คือเอ่อลาบปลานี้มันสามารถกินกับผักได้หลายหลายชนิดเลยนะครับ แต่ผมก็คือชอบ เอ่อเอาผักหนามมากินกับนะครับ เอาผักหนามมาลวกจิ้มจ้ำแจ่วกินกับลาบปลานะครับ ก็เอ่อไม่ค่อยได้กินดิบนะครับ ก็แนะนำให้ลวกก่อนเพราะว่า ผักหนามนี้ ก็ไม่รู้ว่ามัน มี เอ่อขี้อะไรเจือปนหรือเปล่านะครับ ก็ต้อง เอ่อเอาไปล้างก่อนล้างแล้วก็ทำความสะอาดกินสุกนะครับ ผมแนะนำให้กินสุก ผมกลับไปก็จะเอาไปกินสุกไปลวกก่อน แล้วค่อยไปกินนะครับไป อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมไปจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมฝาก ติดตามพรานหมี ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับผม